ไม่ RPO
มีขนมเปี๊ยะ
ยังไม่ได้เช็คเน็ตไง เพราะว่าร้องเพลงมาหลายเพลงไม่รู้ว่าเน็ตเหลือขนาดไหนไลฟ์เดี๋ยวไม่พอ
ค่ะ ปลาลอยแก้วค่ะ 50-60 ปีกว่าจะมีลูกนะคะ ออกลูกครั้งเดียวเลยค่ะ ผลไม้โบราณค่ะ
อยู่ข้างหน้านะครับ นู่นน่ะ เดินเล่นซื้อเป็ด เฮ้ยอันนี้เหมือนทอดมันหน่อปลา เดี๋ยวกินเป็ดไม่อิ่มอ่ะดิกินเป็ดก่อน
เป็ด
อ๋อทุกครับ
ไม่เขาครั้งที่แล้วมาซื้อแล้วอร่อย
อยากกินส้มโอ
นั่งไงมีชา มีอะไร นั่งร้านไหน
หมูเตี้ย คนเยอะมาก
นั่งร้านเดิมเหรอหรืออะไรพี่หน่อย
อันนี้น่ากินอ่ะหมูกรอบอ่ะ
เออไม่มียังไม่มีที่ว่าง
อุ้ยตกใจ คนนั้นเอาถุงมาเฉียวขานึกว่ามอเตอร์ไซค์เฉียวแล้ว ตกใจเลย
เดินไปดู
เป็ดย่างจ่าเฉิด จ่าเชิด ขณะนี้เราถึงร้านเป็ดย่างในตำนานแล้วครับ เป็ดย่างจ่าเชิด จ่าเชิดอ้าวเรียกก็ผิด <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน2กไก่ทถุง 3850 กรุงเทพมหานคร
จ่าเฉิด
ช่วยไปขยับรถด้วยค่ะ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน2กไก่ทถุง 3850กรุงเทพมหานครช่วยไปขยับรถด้วยค่ะที่จอดอยู่หน้าเซเว่นนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อท่าเรือ มีแดดเดียว หมูเต๊ะ
ข้าวหลามเข่งข้าวหลามแตกมันแวะดูก่อนนะจ๊ะ
ต้มก้อนเบลอเลย ไม่ใช่ก้อน อันเบลอ เอ้ยนี่ไง
ก่อนได้นะคะคุณหมูเชียงปลาก็กินได้จ้า สแกนเลยค่ะ ได้
ไส้อั่วค่ะทองม้วนโบราณค่ะ
กระเป๋าตะกร้าหมวกค่ะ
สุดทางครับตลาดสามชุก